ใจหาย นักร้องหนุ่มดังเผยภาพดวงตาล่าสุดพร้อมสาเหตุชัดๆ โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับเก่งทัชยะประทุมวัน เราจะเห็นผลงานของเขามากมาย และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวจากอินสตาแกรมส่วนตัว @เข่งตชายา ล่าสุดหลายคนต่างเป็นห่วงอย่างมาก เมื่อเห็นดวงตาของหนุ่มเก่ง โดยเจ้าตัวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @เข่งตชายาเผยภาพดวงตาของตัวเองพร้อมข้อความบอกว่า ไม่เป็นไรยับโอไคแค่เยื่อบุตาขาวอักเสบจะเป็นมด X ไปอีกอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ ก่อนนอนเมื่อคืนไม่เป็นอะไรเพิ่งเป็นตอนตื่นวันนี้ตื่นสายเลยรีบไปงานอีเวนต์ก่อน พอเสร็จงานเลยได้แวะมาหาคุณหมอคุณหมอวิเคราะห์แล้วไม่ได้เกิดจากอะไรมากมายเกิดจากความซนล้วนๆหน้าไปเผลอเกาตอนหลับเกาแรงและตรงจังหวะไปหน่อยเส้นเลือดฝอยตาขาวแตกเลยแต่สู้ตายครับ รับยาหยอดแล้วพรุ่งนี้ 10 โมงเจอกันงานโอท็อปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตมาดูมด X ขับเสพากันครับ หนึ่งเดียวในโลกฝันดีครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทัชยตาแตก ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแสดงความห่วงใยจำนวนมากทางทีมงานที่นี่ .com ขอเป็นกำลังใจให้หายไวๆนะคะ